แล้ว ลูกหลานมายามมื้อนี้มีกำลังใจหลายอยู่บ่
เออดีอยู่
โอ้ดีใจเนาะ
ดีใจ
โอ้ไทบ้านใดพี่น้องไทบ้านใดลูกหลานในบ้านใดอ่ะ
เออ
ลูกหลานบ้านใดลูกหลานที่บ้านใด
บ้านหน้าขนัน
มีผู้ใดแน่
กากว่าขนทัน
เออ
แล้วก็อีเชียว
เออ
แล้วก็อีทอ้
โอ เก่งเก่งเก่ง
แล้วก็ เมียบักเถา
เออนั่นโอ้คักหลาย
แล้วก็หลานสาวหลานชาย
เออโอ
เพิ่น
ไปอีกผู้หนึง
เฮ้ย
เพิ่นได้อีกล่ะเหรอ
เฮ้ย
ไอ้อันหมอลำคำผานเท่านั้นเด้
เออแม่นแล้ว
โอ้
ผานผู้หนึ่ง
มื้อนี้เคี่ยวหมากก็คือสิแซ่บคักเนาะบาดเนาะ
แซ่บแล้ว
โอ้ <laughs> มื้อละจะค่ำละหมากนั่น
ห้วย
ห้วย
จักเอาไว้บ่ได้นับเว้ย้
โอ บ่โอ้คักหลายคักหลายเนาะ
มันจะเถือกมือได้นั่น
จักอะ ว่าบ่ถือ
ฮะ โอ้
โอ้ยคักได้เป็นไงนี่
เป็นตะถือของมือโคโลเนาะ
เออ
ปกขึ้นมาเลย
นอนหลับอะไรเงินหมื่น
นั่น
สาธุปรารถนา
นอนตื่นให้เงินแสน
อ่า
แบนมือให้ละแก้วมณีโชติ
สาธ
โทษหายอุย่ามาพาน
นั่น
บ้านหายอย่าไหลมาไกลขอให้ลูกให้หลานพวกข้าทุกๆคนจงมีความสุขความเจริญ
โอ้ สาธุโอ้ยคักหลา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 ย
จื้อได้เบิดเนาะ
เออ สาธุสาธุสาธุ อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิ สาธุสาธุสาธุ มื้อนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผู้ข้า ผู้ข้าขอแต่งขันห้า บูชา คารวะ คุณพ่อคุณแม่ ที่เพิ่นมีบุญคุณต่อลูก คุณแม่ผู้ให้กำเนิดกับลูก ที่ ได้อุ้มท้อง ลูกมาได้9 เดือนจังครบทศมาสก็จังได้เกิดมาจากท้องแม่ พร้อมด้วยคุณพ่อผู้ให้กำเนิดลูก เมื่อนี้ลูกได้มาครบรอบวันคล้ายวันเกิด ในวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 3 มกราคม ลูกก็ได้แต่งขันห้า ขอบูชา กราบคารวะคุณพ่อคุณแม่ เพื่อขออโหสิกรรม ที่ลูกได้ล่วงเกินพ่อแม่ ในทางใจวาจา หรือว่ากาย รู้เท่าถึงการก็ดี ไม่รู้เท่าถึงการก็ดี โดยความตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดี ขอคุณพ่อคุณแม่จงอโหสิกรรมให้ลูกด้วย อย่าให้ลูกได้มีบาปมีกรรม และลูกขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ และขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ จงสู่สุคติ สุคติ สุคติเถิด สู่ภพภูมิที่ดี อยู่สวรรค์ชั้นฟ้า พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก อยู่ในใจลูก อยู่ในความทรงจำลูกตลอดจนอายุขัยของลูก ฉะนั้น มื้อนี้เป็นมื้อคล้ายวันเกิด ลูกจังขอขันห้าบูชา กราบคารวะ ขออโหสิกรรมนำพ่อนำแม่ จงอภัยให้ลูกเถิด สาธุ วันทามิพุทธัง สัพพะเมโทสัง ขะมะทะเม ภันเต วันทามิธัมมัง สัพพะเมโทสัง ขะมะทะเม ภันเต วันทามิสังฆัง สัพพะเมโทสัง ขะมะทะเม ภันเต สาธุ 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 ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มิตรหมอแคน แฟนหมอลำที่เคารพรักฮักแพงของรายการมูลมังอีสานนะครับ ทางกำฝ่ายห้องบันทึกเสียง SBM Studio ทางช่องทีวีมือถือบ่าวอีสานนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อคล้ายวันเกิดของผู้ข้าเนาะ วันที่ 3 มกราคมนะครับ เป็นปี 2021 เพิ่นว่า <laughs> อ้าว นี่ก็ผ่านไปอีกวาระหนึ่งเพิ่นว่าเนาะ อายุก็ไปตามกาลเวลาเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง บ่สำคัญเนาะพี่น้อง อายุเป็นแค่ตัวเลขเพิ่นว่า บ่เป็นหยัง นี่ก็ผู้ข้าก็ได้ครบหกรอบนะพี่น้อง หกรอบ ตาม พ.ศ. นี่ล่ะ พ.ศ. 2564 <laughs> เพิ่นว่าเข้ามาในช่วงเพิ่นว่าวัยแก่ บ่ทันแก่เนาะพี่น้อง ยังวัยทองอยู่ <laughs> เนาะ วัยกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเพิ่นว่า โอ้ย จั่งใดก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนก็แล้วกันเนาะ มื้อนี้จั่งได้มาเป็นพิธีเนาะครับ เป็นพิธีคือแต่งขันห้า ขอกราบคารวะบูชาคุณพ่อคุณแม่เพิ่น ผู้เพิ่นได้ให้กำเนิดเฮา ถือว่าเป็นความกตัญญูรู้คุณเพิ่นว่าเนาะ ฉะนั้นแล้วบ่าวอีสานจั่งได้มาไลฟ์สด ให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าให้ลูกให้หลานเฮาที่เกิดมาในรุ่นเนาะ ให้ฮู้ไว้ว่าประเพณีอีสานบ้านเฮา ทุกคนก็ต้องจะมีวันเกิดเนาะ วันเกิดตั้งแต่วัยเยาว์ วัยเด็ก วัยหนุ่ม วัยสาว หรือว่าวัยแก่ หรือว่าวัยทอง วัยแก่ วัยชราลงไปนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็มีวันเกิดของเฮา เฮาก็แต่งขันคารวะบูชาคุณพ่อคุณแม่เฮาเนาะ แต่งขันบูชาพ่อแม่เฮา กราบขอขมาลาโทษเพิ่น ไปแล้วก็ให้วิญญาณของเพิ่น หรือว่าคันพ่อแม่เฮาล้มเสียหายตายเสียจากไป เฮาก็ขอดวงวิญญาณเพิ่นจงสุคติภพเนาะ ไปเกิดดีถึงสูง เป็นพุ้นละสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ เป็นเทวบุตรเทวดา <laughs> นะพี่น้อง อันนี้เป็นจารีตประเพณี หรือว่าเป็นความเชื่อ หรือว่าเป็นความกตัญญูรู้คุณของพ่อแม่ ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อลูกต่อหลาน ลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่นมาเนาะ ฮอดวันเกิดเพิ่นกะ ก่อนสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกะซ่างเนาะพี่น้องเนาะ ลูกหลานเฮาก็ได้ครับ ก่อนสิฉลองวันเกิดนี่ก็ให้คิดเห็นบุญคุณพ่อแม่ผู้เพิ่นเลี้ยงมาพาใหญ่ เพราะว่าเพิ่นอุ้มท้อง เพิ่นเอิ้นว่าครบทศมาส จั่งสิได้คลอดเฮาออกมา ถือว่าแม่เฮานี่อุ้มท้องนี่มีความทุกข์ทรมานเสียเหลือเกินนะพี่น้องครับ หรือว่าลูกหลานเฮาก็ได้เนาะ จั่งให้เฮ็ดเป็นตัวอย่างไว้เพิ่นว่า ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ให้ลูกหลานเฮาได้ฮู้คุณพ่อแม่เนาะ บุญคุณพ่อแม่เฮานี่เพิ่นว่ายิ่งใหญ่ไพศาล หาแนวเปรียบปานบ่มีได้ ดินฟ้าก็หยังก็บ่เท่าคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่เฮาก็เป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งเนาะครับ จั่งซั้นแล้วจั่งได้ มื้อนี้จั่งได้มารีวิวหรือว่ามาไลฟ์สด <laughs> มาออกอากาศออกรายการให้พี่น้องเฮาได้ฮู้กันเนาะ เฮาก็แต่งขันห้ามาเนาะพี่น้อง แต่งขันห้าเฮาก็ นี่บ่าวอีสานเองก็พ่อแม่เพิ่นก็พุ้นละได้ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่ พ่อเพิ่นก็อายุได้ 70 เพิ่นก็ได้เสีย คุณแม่ก็เพิ่งจะเสียไป คุณแม่นี่ได้ประมาณได้ 92 ปีเนาะพี่น้องครับ อันนี้คือเฮ็ดไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกหลานเฮาเกิดมาใหญ่รุ่นให้เพิ่นได้ฮู้ว่า โอ้ วันเกิดนี่ ฮอดวันเกิดปุ๊บนี่เนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิไปฉลองกันอย่างเดียวเด้อ เพราะลางคนว่า อีแม่ อีแม่ วันเกิดข้อยตัวมื้อนี้เอามา 500 <laughs> คือจั่งปู่เสริมเพิ่นเว้าไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก วันเกิดก็วันเกิดไปเลี้ยง ซื้อเค้กซื้อหยังมาเป่ากันก็ได้ บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าพ่อแม่เฮานี่ยังอยู่เนาะ เพิ่นยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ เฮาก็ ควรสิกตัญญูรู้คุณเพิ่นเนาะ เอาน้ำอบน้ำหอม หรือว่าแต่งขันห้าไปพร้อมด้วยฝ้ายผูกแขน หรือว่ามีแนวกินแซ่บๆ หรือว่ามีพวกของขวัญวันเกิด เฮาก็ไปเอาไปมอบให้พ่อให้แม่เฮาเนาะ และหลังจากนั้นเฮาจะเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮาจั่งมาฉลองกัน ซื้อน้ำปะนงปะนะมา หรือว่าซื้อหยังมากินเลี้ยงฉลองกันเนาะ แล้วก็มื้อวันเกิดเฮานี่ เฮาก็ยามมื้อเช้าเฮาก็ตักบาตรนะพี่น้อง ตักบาตรตามธรรมดานี่ล่ะ มีหยังเฮาก็ตักบาตรไป ตักบาตรแล้วเฮาก็ตักบาตรหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะ และให้พวกสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความสบายใจของเฮาเนาะพี่น้องครับผม ผู้ข้าก็มื้อเช้านี่ก็ได้ตักบาตรไปแล้วเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่นว่า ที่จริงวันเกิดเฮานี่มันจะบ่ตรงตามไอ้ที่เฮาเกิดอีหลีเนาะ คือสมมุติว่าผู้ข้านี่ มันโดนๆ มันจั่งสิครบรอบไปตรง คือเกิดวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ แล้วก็วันที่ 3 วันที่ 3 แต่ว่าบางปีถ้ารอบมันครบมันก็สิตรงกัน ทั้งวันศุกร์ก็ตรง วันที่กับวันที่ 3 มันก็ตรง แต่ว่าอันนี้มันบ่ตรงนะ มันตรงเฉพาะวันที่นะครับ วันที่ 3 มกราคมนี่ แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็เอาตามนั่นล่ะเนาะ ที่จริงก็วันเกิดเฮานี่มันสิมี แต่ละคนนี่มันมีวันเกิด สัปดาห์หนึ่งครบรอบเทื่อหนึ่ง วันเกิดนี่เพิ่นเอิ้นวันเกิดนี่คือเฉพาะ คือเอิ้นว่าราศีประจำวันเกิดเนาะ ประจำวันเกิด ผู้ใดเกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ แต่ว่าเฮาก็มาถือเป็นครบรอบปี จั่งมาเป็นวันเกิด มันตรงบ่ตรงก็ซ่างเนาะ ขอแต่ว่าให้มันตรงกับวันที่ เพิ่นก็เอาแบบนั้นเนาะครับ แต่ว่าลางคนก็ตรง ตรงเป๊ะ คือผู้ข้าก็เคยตรงอยู่เนาะ วันศุกร์ก็ตรง วันที่ 3 ก็ตรง เดือนก็เดือนมกราคมอยู่แล้วเนาะพี่น้องครับ จั่งซั้นแล้วจั่งมาขอฝากไว้ในกันแล้วกัน สำหรับลูกๆหลานๆเฮาเกิดมาใหญ่รุ่นเนาะ ผู้ที่มื้อนี้ผู้ใดเป็นวันเกิดตรงกันกับผู้ข้าบ่าวอีสานนี่ก็แต่เช้าก็ใส่บาตรหยาดพก แล้วก็อย่าสิลืม ก่อนสิเลี้ยงฉลองก็อย่าสิลืมไปไหว้พ่อไหว้แม่เด้อ ลูกหลานเฮาก็ได้เนาะ <laughs> ไหว้พ่อไหว้แม่ ไปขอคารวะ ขอสมมาคารวะ เพิ่นนั่นว่าขอสมมาคารวะเนาะ ขอโทษขออภัยให้เพิ่นอภัยให้เฮา เทื่อว่าลางเทื่อเฮาได้หลงเว้าความบ่ดีความบ่ม่วนให้พ่อให้แม่ ลางเทื่อก็ฮ้ายให้พ่อให้แม่จั่งซี้ก็เป็นบาปเป็นกรรมเพิ่นว่าเนาะ หรือว่าเฮ็ดให้พ่อแม่เฮาน้ำตาตกนี่พี่น้อง ก็สิมีความเป็นบาปเพิ่นว่าเป็นบาปเนาะ แต่ว่าพ่อแม่เฮาเนี่ยเพิ่นฮักลูกคือแตง แพงคือตาเพิ่นว่าเนาะ แม่นลูกดีปานใด ลูกบ่ดีปานใด ฟังความบ่ฟังความ เพิ่นก็ฮักก็แพงอยู่หั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นก็จะให้ลูกเฮาได้ดับได้ดีเนาะ อยากให้ลูกเฮาได้ดีเนาะพี่น้อง บ่แม่นมีได้ดับดอก <laughs> อยากให้ลูกเฮาได้ดีสู่คน ลูกเกิดมาเฮาก็ฮักสู่คน ฉะนั้นแล้ว ลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่นเนาะให้มีความเพิ่นว่ากตัญญูรู้คุณพ่อแม่นะครับเพื่อเฮาสิเกิดได้ใหญ่มาเนี่ยโอ้ยถือผ้าคาท้อง เนาะคือจังผู้ขานี่แหละกับแม่บ้านเพิ่นเนาะได้ลูกมาถือผ้าคาท้องอุ้มท้องมา 2-3 เดือนปึ๊บนี่เฮาต้อง แต่สมัยเฒ่าแก่บ่ฮั่นเฮาบ่ได้อยู่เด้พี่น้องแล่นไปหาเครือผักไหม มาพัดท้องพัดท้องเพิ่นว่า พัดให้ออกลูกง่ายเนาะแต่สมัยเก่านี่สมัยเก่าก็สิส่วนมากก็สิคลอดกับแม่ตำแยประจำบ้านเฮาแต่ว่าสมัยก่อนนี่เพิ่นเอิ้นว่าสมัยจรวดสมัยพัฒนาสมัยเทคโนโลยี สมัยเพิ่นเอิ้นสมัยใหม่ก็ดีขึ้นมาแน่แต่ว่าก็ ลางคนก็ยังบ่ถิ่มฮีตเก่าอยู่เนาะคือจังถือเพิ่นนั้นว่าถือเด้พี่น้องถือขะล่ำมันว่าขะล่ำน้ำลูกอยู่ท้องอยากกินหยังก็บ่ได้กิน กินก็บ่ได้กินแหนหอยกินแขนกินนั่งกินดีๆกินกะอิ่มแล้วก็แล้วบ่ให้กินจับๆแจ๊บๆเพิ่นว่า <laughs> ขะล่ำปานนั้นตัวเนาะลูกหลานจื้อเอาเด้อจังใดก็ได้ให้มีเพิ่นเอิ้นว่าถ้าวันเกิดของเราวันไหนให้คิดเห็นแม่เฮาวันนั้นคือวันที่แม่เฮาเจ็บปวดที่สุด เนาะเจ็บปวดที่สุดคือวันว่าไงว่ารอดตายนะพี่น้องครับอันนี้ คือการ กตัญญูรู้คุณพ่อแม่ที่เฮาจะจัดงานวันเกิดแต่ละเทื่อน่ะให้คิดถึงตรงนี้ซะก่อนเฮาจังสิบ่เป็นบาปเป็นกรรมเฮาจังสิได้บุญเฮาจังสิได้มีความสุขเนาะครับ บ่แม่นว่า มื้ออื่นนี่วันเกิดแล้วเว้ยเอามาอีพ่ออีแม่แม่ใหญ่แม่ใหญ่หาข่อย500มาข่อยให้ข่อยขอยืมให้ข่อยขอเด้อข่อยสิไปซื้อแนวมาเปกแนวมาม่วนมาวิน เปิดแอลลันปัดคือก็ใส่สนั่นปันพื้นนี่บ่คือเห็นพ่อแม่นี่บ่ได้เด้ลูกหลานเพิ่นว่าต้องให้คือเห็นพ่อแม่ซะก่อนเฮาจังจัด ให้พ่อแม่เฮาได้กินนำเดี๋ยวเฮาก็ได้บุญเนาะไปขอขมาลาโทษเพิ่นกราบเพิ่นแต่งขันอย่างดีคือจังพ่อใหญ่บ่าวอีสานนี่ล่ะเนาะ นี่ก็ได้แต่งขันขมาลาโทษเพิ่นเนาะแต่เช้าแล้วแต่ว่าก็ เพิ่นก็อันไปสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเฮาก็บ่เป็นหยังเฮาก็เคารพบูชาเพิ่น ที่เพิ่นเป็นเอารูปเพิ่นยังมีรูปเพิ่นอยู่เนาะก็คือจังเพิ่นยังอยู่ในใจเฮาตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วฝากไว้ก็แล้วกันเนาะเขตนี้เพื่อ บอกลูกบอกหลานผู้เกิดมาใหญ่รุ่นสันตัวละก็ได้ <laughs> อย่าสิเว้ายากเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เพิ่นเอิ้นว่าจารีตประเพณีอีสานบ้านเฮา ถือฮีตคองคือเก่า เนาะถึงแม้นว่าจะเป็นสมัยใหม่เดี๋ยวนี้แฮ่งเพิ่นเอิ้นว่าเป็น โรคโควิดเนาะโรคโควิดโรคระบาดเดี๋ยวนี้ก็ได้นี่ล่ะเพิ่นว่า คือ เพิ่นว่าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะคือจังหมั่นสวดมนต์ภาวนา รักษาความสะอาดเนาะใส่เจลล้างมือใส่ หน้ากากอนามัย อยู่ห่างไกลกันไว้ล้างมือล้างหยังกินข้าวกินน้ำก็ให้รักษาความสะอาดเพิ่นว่าแล้วก็สวดมนต์ทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องนี่เป็นผลดีแน่นอนเนาะคือสวดพุทธ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทโธธัมโมสังโฆนี่คือเพิ่นคือสิป้องกันเฮาได้อันนี้อยู่ในความซื่อความศรัทธาดอกละว่าก็ได้ <laughs> ผู้ลางคนว่าโอ้ย มันสิแม่นหยังเนาะเจ้าสิไปสวดจังได๋มันสิเซาอันนี้ก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่ไผเพิ่นเนาะลางคนเพิ่นเอิ้นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพิ่นปกป้อง เพิ่นปกหุ้มคุ้มครองเฮาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน เฮาจั่งพี่น้องเฮากะบอกลูกบอกหลานเฮา หรือว่าลูกหลานได้ฟังเบิ่งชมคลิปบ่าวอีสานนี่กะให้จื่อไว้เด้อ พ่อใหญ่อีสานเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ก่อนสิจัดวันเกิด จั่งซั้นจั่งซี้ ให้ไปกราบไปไหว้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา หรือว่าพ่อแม่เฮาเนาะพี่น้อง อ่ะ ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน ถือว่าในวาระนี้ก็เอาเป็นว่า ขออวยพรปีใหม่ให้พี่น้องเฮาทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้นะครับ จงมาปกป้องคุ้มครองแฟนๆของช่องทีวีมือถือบ่าวอีสาน SBM Studio พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกกำทุกฝ่ายทุกหม่องทุกบ่อนทุกกำทุกโซน บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่าผู้แก่ ลูกเด็กเล็กแดง ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน 2564 นี้จงมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ใดเป็นครูน้อยก็ให้เลื่อนขั้นเป็นครูใหญ่ ผู้ใดเป็นนายร้อยให้เลื่อนเป็นนายพัน เลื่อนพันเลื่อนเป็นนายพลพุ้นล่ะเนาะ ให้ยิ่งๆขึ้นไปก็แล้วกันเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มากด้วยปฏิภาณสมบัติ ธนสารสมบัติ โภคทรัพย์สมบัติเนาะ ให้มีเงินมีทอง อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแรงสู่ทุกคนก็แล้วกันครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ